เรื่องราวดีๆนะคะที่ต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนค่ะเมื่อทางโรงรับจำนำเทศบาลโคราชทุ่มงบ สี่ร้อย ล้านบาทเพื่อมอบเป็นของขวัญให้แก่พี่น้องประชาชนด้วยการทำสิ่งนี้ว่าแต่จะเป็นอะไรตามไปหาคำตอบกันค่ะ มาแล้วค่ะพามาที่สถานธนานุบาลนะคะหรือว่าโรงรับจำนำเทศบาลนครนครราชสีมาสาขาสองนะคะที่อยู่ในตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะก็ได้คืนกำไรให้ประชาชนในช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะด้วยการให้โรงรับจำนำของเทศบาลนครนครราชสีมาทั้งสามแห่งไม่คิดอัตราดอกเบี้ยอ่าแต่ว่าก็ต้องมีเงื่อนไขค่ะคุณผู้ชมก็คือสำหรับเงินต้นที่ไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะแล้วก็เงินต้นเกิน ห้าพัน บาทคิดดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อเดือนเป็นระยะเวลาสามเดือนก็คือระหว่างวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะก็คือปีหกหกหลังจากนั้นเนี่ยก็จะคิดดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อเดือนนะคะนี่เลยลดดอกเบี้ยมานะส่วนที่มานั้นนะคะที่มาของแนวคิดนี้ค่ะนางสาวสิริพันธ์ควรหานะคะเป็นผู้จัดการโรงรับจำนำเทศบาลนครนครราชสีมาสาขาสองก็ให้ข้อมูลกับทีมงานนะคะว่าเนื่องจากว่าทางนายประเสริฐบุญชัยสุขค่ะท่านเป็นนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมามีนโยบายให้โรงรับจำนำของทางเทศบาลทั้งสามแห่งให้บริการสำหรับประชาชนที่นำทรัพย์สินมีค่ามาจำนำในอัตราเงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาทงดคิดดอกเบี้ยเป็นเวลาสามเดือน เพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะแล้วก็เป็นการมอบความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่ทำให้ช่วงนี้ค่ะประชาชนนำทรัพย์สินมีค่ามาจำนำกันอย่างคึกคักเลยละค่ะ ส่วนทรัพย์สินมีค่าส่วนใหญ่ที่ประชาชนนำมาจำนำค่ะคุณผู้ชมมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นทองรูปพรรณแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหก็มากันเยอะแยะเลยนะคะก็คาดว่าเทศกาลปีใหม่นี้นะคะจะมีประชาชนใช้บริการเพิ่มค่ะซึ่งทางเทศบาลนครนครราชสีมาได้อนุมัติเงินสำรองกว่า สี่ร้อย ล้านบาทนะคะเพื่อมอบเป็นของขวัญให้แก่พี่น้องประชาชนด้วยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ